สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ โรคที่เกิดจากการนอนหลับมีอยู่ทั้งหมด แปด กลุ่มด้วยกันนะครับ แต่ สอง กลุ่มที่พบบ่อยคือโรคนอนไม่หลับ และโรคนอนกรนหยุดหายใจครับ
ในกรณีที่นอนกรนเนี่ยก็สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือการหายใจเราจะไม่ปกติทำให้ร่างกายเราตอบสนองด้วยการพยายามที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อหายใจเป็นพักๆนะคะข้อเสียของมันก็คือทำให้การนอนนั้นมันไม่ต่อเนื่องแล้วก็ด้วยความที่นอนไม่ต่อเนื่องเนี่ยทำให้การนอนหลับของเราไม่ลึกเพียงพอส่วนปัญหาที่เป็นภาวะแทรกซ้อนอันอื่นที่ตามมาก็คือในเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดพวกนี้การที่ออกซิเจนในตอนกลางคืนไม่เพียงพอทำให้หัวใจกับหลอดเลือดต้องทำงานหนักเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะโรคเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกรวมไปจนถึงโรคหัวใจโตแล้วก็เส้นเลือดหัวใจตีบได้ค่ะการนอนที่ดีนะคะต้องมีประกอบไปทั้งคุณภาพและก็ปริมาณถ้าคุณภาพการนอนเรายังรู้สึกไม่ดีเราอาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาระหว่างการนอนหลับของเราเกิดจากอะไรโรคจากการหลับหรือว่าโรคนอนกรนหยุดหายใจนั้นจะต้องอาศัยการตรวจที่เรียกว่าการตรวจการนอนหลับซึ่งจะต้องมาทำตรวจติดอุปกรณ์เพื่อทดสอบสัญญาณต่างๆเช่นการหายใจคลื่นหัวใจออกซิเจนคลื่นสมองนะคะแล้วก็เป็นการตรวจที่มีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกฝนมาในการเฝ้าในคืนนั้นๆเราก็จะได้วิธีการวินิจฉัยว่าผู้ป่วยเป็นมากน้อยขนาดไหนจริงๆแล้วนอนกรนเป็นภาวะที่พบได้บ่อยมากแต่นอนกรนในบางรายก็ไม่ได้รุนแรงจนถึงกระทั่งเกิดภาวะที่เรียกว่าหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นแต่สิ่งที่จะเป็นตัวเตือนเราว่าเป็นการนอนกรนที่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องปกติแล้วก็คือเป็นคนกรนที่มีลักษณะของการหยุดเป็นพักๆนะคะเสียงกรนมีการขาดช่วงไปแล้วก็มีเสียงลักษณะดังครอกขึ้นมาครั้งใหญ่เป็นเหมือนการขาดอากาศเฮือกใหญ่หรือในกรณีที่เราคิดว่าเรานอนพอแล้วแต่ว่าการนอนเราก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีในตอนเช้าเช่นตื่นขึ้นมารู้สึกมึนศีรษะง่วงนอนอยากจะนอนต่อแล้วก็หรือว่า มีการผล็อยหลับสมาธิความจำมีปัญหาลักษณะแบบนั้นเป็นตัวบ่งแล้วว่าการนอนของเรายังไม่ปกติเพียงพอค่ะ
ด้วยความที่โรคหยุดหายใจขณะนอนหลับเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุจำเป็นต้องได้รับการวินิจฉัยและแก้ปัญหาอย่างตรงจุดนะครับ ในช่วงรักสุขภาพมีข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการป้องกันภาวะนอนกรนมาให้ชมครับ
ในกรณีอื่นๆที่อาการเป็นไม่มากแล้วก็การนอนตะแคงอาจจะทำให้ตัวโรคมันลดลงหรือจนกระทั่งหายใจได้ปกติแล้วก็อาจจะใช้วิธีให้คนไข้หรือผู้ป่วยรายนั้นๆพยายามนอนตะแคงให้มากที่สุด
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน